มุ่งประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม รู้หน้าที่ตนเอง นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทาง ในการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน เพื่อเติบโตเป็นทรัพยากรของชาติ มีคุณภาพทางด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญาต่อไป ดิฉันขอขอบคุณพระวิทยากรและคุณครูทุกท่าน ที่ได้ดำเนินให้มีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาจริยธรรมนักเรียนในครั้งนี้ และขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ความเข้าใจในการอบรมครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และหวังว่าการอบรมครั้งนี้จะบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมพัฒนาจริยธรรมนักเรียนณบัดนี้
นะเขาเรียกว่ากระหล่ำปีร้อน คือมันจะอยู่กับมือเราไม่ได้นะครับเราจะต้องส่งให้ใคร ให้เพื่อนจะส่งไปทางไหนก็ได้ แต่อย่าให้มันล่วงพื้นนะเนาะอย่าให้มันล่วงพื้นส่งให้เพื่อนถ้าเกิดว่าเพลง หยุดกระหล่ำปีอยู่ที่มือใครห้ามโยนนะต้องมีความซื่อสัตย์นะครับถ้าเพลงหยุดปุ๊บก็ห้ามไปโยนใส่ตักเพื่อนเด็ดขาดถือว่าเรารับมาแล้วก็ต้องเอาไว้กับเรา นะครับแล้วเราจะเปิดกระหล่ำปี ทีละ เขาเรียกว่าอะไร ทีละชั้นทีละกิ่งนะ
ทีละกี่
ดูซิว่ากระหล่ำปีชั้นแรกเขาจะมีคำสั่งให้เราทำอะไร อ๋อ อะไร ทาแป้งคนรอ ใครเอ่ย ไป ทาใครก็ได้
ห้ามรุ่นผีนะครับกำลังตะโกนห้ามรุ่นผีนะครับเขาโยนตะลง เขาโยนทีแล้ว
อ๋อ อย่างนี้ แต่เราวิธีการช่วยคือเราต้องมานั่งคุยแทนที่ว่า อย่างเช่น
พระอาจารย์ก็จะไปวิ่งไปนั่งนะ อย่าให้โจรนั่งได้ กันไว้ให้ดีเก้าอี้ตัวนี้
กันให้ดี
โจรนั่งคนที่ดูแลก็จะโดนทำโทษ
ใช่นับจากซ้ายมือ5 คนขวามือ5 คน
พระอาจารย์จะให้รุ่นพี่มาเป็นโจร เร็วเร็วเร็ว
มีอะไรในบ้าน
ประเภทบ้านนี้เป็นเข้าบ้าน มือน้อยลูกมีหลายฐาน ไม่ต้องเปื้อนมากเดี๋ยวไปเปื้อนฐานอื่น
เป็นคิวเลยครับ
มาเดี๋ยวคนแรกวิ่งมา สติ สติคือความหลุดรู้ ว่าทำอะไรอยู่ ต้องมีสติ จากคิด จากพูด จากเขียน จากพิมพ์ จากแชท จากแชร์ จากโพสต์ แม้แต่การเรียน ต้องมีสติ
เอาหนึ่งสองไปกันหนึ่ง
ถ้าวาดเสร็จแล้วต้องเขียนชื่อกลุ่มด้วยนะ สัจจะ ต้องเขียนชื่อกลุ่มด้วยนะกลุ่มสัจจะ
เอานี้แหละเอานี้แหละแล้วมึงเอาตรงกลางเอานมขึ้นอ่ะ เอาตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มันก็เป็นหน้าไงลูกหน้า
สติต้องมาคู่กับสัมปชัญญะ เอาแป้งขวดใหญ่ๆมาลูกแป้งขวดน้อยไม่พออาจารย์ ฟังก่อน สัมปชัญญะคืออะไร สติกับสัมปชัญญะต้องมาคู่กันสติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ สวยงามและเหมือน ความสวยงามใช้ได้ กับรูปที่รูปต้นแบบถือว่ากลุ่มผู้หญิงเนี่ยมีความพร้อมเพรียง มีภาวะผู้นำคอยบอกเพื่อนจับตรงนั้นให้ตึงหน่อยช่วยเขียนตรงนี้หน่อยมีความพร้อมกันว่าเราจะลากเส้นไปทางไหนก่อน เราต้องมีความพร้อมเพรียงกันว่าเราจะลากเส้นไปทางไหนต้องมีความสามัคคีกันถึงจะสำเร็จได้ ส่วนกลุ่มผู้ชาย
ซุปเปอร์แมนครับพี่เขาใช้มือวาดอ่ะ ซุปเปอร์แมนครับอาจารย์
ฮะ กลุ่มผู้ชายที่วาดอะไร
ไอรอนแมนไม่ได้ใช้มือวาดอ่ะซุปเปอร์แมนครับไอรอนแมนวาดอ่ะ
แต่มันถือว่าเหมือนนะครับเหมือน
อันไหนคือหัว
นั่น
ไหนหัว
นั่นไงครับข้างบนนะครับ
ไหนมือชี้เงี้ยมือ
นั่นไงครับที่ยื่นออกมา
ใช่เหรอ ขา
ขาแล้วครับ
โจงกระเบนโจงกระเบน
นั่นไงครับ
เปียกเปียก เปียก
มันมี
อ่ะพอแล้วไม่รู้บอกว่า อ่ะไปทำอาหารไปบอกเพื่อนไม่ต้องบอกเต้นอย่างเดียวทำท่าอย่างเดียว อ่ะไปไปแล้วหมดยังหมดยัง อ่ะ ไปทำอาหารสกิดเพื่อน โอเคหมดยัง หนูมาข้างหน้า หนูเต้นให้มันดูหน่อยว่าหนูเห็นอะไรมาเมื่อกี้เต้นตามที่เห็นที่เราจำได้ มันคืออะไรเอ่ย เราคิดชื่อท่าอะไรมันคืออะไร ไปรอบไปรอบนึงไปรอบนึง หนึ่งสองสาม คือท่าอะไรเนี่ยไทเปป่ะ ฮะ มันคือท่าอะไร ซอมบี้ ไหนดูพี่อีกรอบนึงเดี๋ยวพี่จะไปหน่อยว่ามันคือท่าอะไร ทำอะไรบ้าง ท่าอะไรเดี๋ยวรออีกท่า แค่นี้ คือ ถูกแล้วหน้ามาเลยนะหน้าไม่เป็นตัว ทำได้ไหม เอาไปได้ไหม โล ให้เห็นอะไรบ้างพี่ แค่นี้นะแค่นี้พี่ ลุกขึ้นมาเลย กลุ่มสาม กลุ่มสี่ อย่าทิ้งลมหายใจไม่ต้องสนใจสิ่งภายนอก นะตอนนี้เรามาอยู่กับตัวของเรานะครับฝึกไว้ นะไม่มีอะไรจะมีคุณค่าเท่ากับตัวของหนูแล้ว นะ ตัวของเราที่เราจะอยู่ได้ ก็คือกายและใจของเรา นะ ถ้าเรายังไม่สามารถอยู่กับกายและใจของเราได้นั้นเราก็เป็นผู้หมดความสามารถ บุคคลที่มีความสามารถแท้จริงก็คือสามารถที่จะมีจิตใจที่อยู่กับกาย และใจของเราได้โดยลำพัง โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุภายนอก มาเป็นเครื่องกล่อมเครื่องล่อเครื่องหลอก ทำให้เราหลงยึดติดเสียเวลา ให้ความรู้สึกกับลมหายใจของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ต่างชาติต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจในสิ่งพวกนี้มาก เราต่างหากที่เป็นคนไทย เป็นชาวพุทธตั้งแต่กำเนิด กลับเป็นผู้ที่ใกล้เกลือกินด่าง นะอย่างนี้ต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจในเรื่องสมาธิมาก สนใจในเรื่องกรรมฐานมาก แต่เด็กไทยกลับ ไม่ได้อะไรเลย นะ เราลองมาฝึกกัน นะทำให้เต็มสุดความสามารถ นะ ต่อไปพระอาจารย์จะงดใช้เสียงชั่วคราวขอเวลาเราเพียง 5 นาทีต่อจากนี้ดูซิเราจะอยู่กับลมหายใจของเราได้ไหมขอ5 นาที นะซึ่งไม่ใช่สิ่งอื่นเลยนะเป็นตัวของเรา ดูความสามารถดิ ว่าใครจะมีความสามารถที่จะอยู่กับตัวของเราได้บ้าง เราอยู่กับสิ่งอื่นมามากมาย อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับ Facebook อยู่กับ YouTube อยู่กับเพลงอยู่กับหนัง มากมาย